สวัสดีค่ะพบกับช่อง เก้าเก้า บี เค เค นะคะเนาะวันนี้เรามาเล่นเกม Fortune Cat กันนะคะของค่าย จี พี ไอ Gaming นะคะเนาะบนเว็บไซต์ Lsm เก้าสิบเก้า นั่นเองนะคะเนาะเกมนี้ไม่เคยเล่นนะคะวันนี้พกทุนมาสองร้อยบาทเรามาดูกันดีกว่า ว่า เบ็ดวัดตรงไหนเอ่ยค่ายนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะคะเล่นไม่ค่อยเป็นนะ ทุกคน เราต้องกดตรงไหนอะ นี่เหรออ๋อ รายเดิมพันนี่ค่ะ มีสี่บาทสี่บาทแปดสิบ โอเคเอาสี่บาทแปดสิบไหม เนาะโอเคสี่บาทแปดสิบ ไปจ้ะ อ๋อแล้วก็จะมีตรงนี้บอกเรา นี่ตัวแมวนะคะ จะมีตัวแมว จะได้เยอะสุดแมวตัวอย่างเงี้ย เนาะ อ่ะแล้วก็หน้านี้ ลายเดิมพันนะคะสามช่องขึ้นไปก็จะมีบนล่างกลางเทียงซ้ายเทียงขวา อ่ะแนวตั้ง ซ้ายกลางขวา นะคะก็จะเป็น scatter จะมีทั้งหมดสามอันขึ้นไปเนาะโอเคเริ่มกันเลยดีกว่าไปจ้า โอ้นี่คืออะไรอ่ะ นี่หรอ มีวายคูณสาม เป็นสล็อตสาม ช่องนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอ้นี่ได้นี้มา สิบห้าบาท โคมไฟเสือ เตอร์มาสามแล้วทุกคน โอ้โห มาถึงก็ได้เลย คือได้แค่สามอันใช่ไหมอ่ะคือไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอ งง <laughs> หรือว่าต้องสามช่องแบบนี้ อย่างเงี้ยหรอ โอ้ โอ้โห ร้อยแปดสิบ ทุกคนได้มาร้อยแปดสิบแมวตัวนี้ ดูเยอะมาก โห สุดยอด ทุนคือแบบสองร้อยอะตอนนี้บวกขึ้นมาแล้วอะ โอ้เป็นอีกเกมที่น่าเล่นเลยนะคะเนี่ย เพิ่มมาสามตัวหมายความว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอ เดี๋ยวขอดูตรงนี้อีกรอบ งงตรง scatter อะ สัญลักษณ์ scatter สามภาพหรือมากกว่าปรากฏไม่ว่าตำแหน่งไหนก็ตามจะทำการจ่ายรางวัลตามตารางการจ่าย scatter อ๋อ สามตัวจะเป็นคูณแปดโอเค เข้าใจแล้วไม่ได้เข้า free spin หรืออะไรเลยเนาะ โอเค จ้า ลูกคิด โอ้โห หมุนนานไปแล้ว นานไป <laughs> ให้หมุนนานจ้ะ หมุนนานมากทุกคน อู้ scatter สี่ตัวได้มาสิบสี่บาทสี่สิบสตางค์ ไปโอ้โหพัด นี่เรายังเรายังได้กำไรอยู่นะคะทุกคน ได้อะไรมาเนี่ย อ๋อ ได้อันนี้ สามตัว ได้ห้าบาทสี่สิบสตางค์ แล้วก็ลูกคิดด้วย เดี๋ยวปรับ ขอปรับอันนี้ขึ้นหน่อย อ่ะหกบาทสี่สิบนะคะ ไป อู้ได้ร้อยหกสิบค่ะ แมวตัวนี้ แมวถือกระดิ่งได้มาร้อยหกสิบจ้า หมุนนานอีกแล้วทุกคน หมุนไปไหน กลับมาก่อน <laughs> หมุนนานมาก คนไปโดนตัวไหนมันมันถึงหมุนนานขนาดเนี้ย เราก็ไม่ได้กดค้างนะ โอเค บาท ลงทุนมาสองร้อยนะคะตอนนี้ก็บวกไปเรื่อยๆเลยนะ โอ้นี่วายคูณสิบเลยอะ ลูกคิดมา สามบาทยี่สิบสตางค์ พัดได้มาแปดบาทนะคะ วันนี้คืออะไรหรอ ค้อนหรอ เตอร์สามตัวหกบาทสี่สิบจ้า เต้าสี่สิบบาท อู้ scatter ห้าตัวนะคะ ห้าสิบเอ็ดบาทยี่สิบสตางค์ ยี่สิบแล้วตอนนี้นะคะ ต่อเนื่องต่อเนื่อง ต่อเนื่องอยู่นะคะ ขอปรับ bet ขึ้นไปอีกหน่อย แปดบาทโอเคใช้ bet แปดบาทแล้วกัน จ้ะ อ้าวหมุนนานอีกแล้ว <laughs> ทุกคน หมุนนานอีกแล้วอะ ไปต่อนะ ลูกคิด หนึ่งบาท ผ่านนะคะตัวค้อน ลงอีกแล้วหนึ่งบาท สิบบาทจ้า หมุนยาวอีกแล้ว หนึ่งร้อยบาทจ้านี่ได้มาอีกแล้วเนี่ย เหมียวเหมียวร้องอยู่ เตอร์ห้าตัวหกสิบสี่บาท พัดจ้าสามสิบบาท บาทค่ะนี่ วายคูณสามแล้วก็ ตัวค้อน มาสามบาท ยากนะคะทุกคนใครสนใจอยากเล่นเกมแบบนี้เนาะแอดไลน์ได้นะคะ ไลน์ แอท เก้าเก้า บี เค เค เนาะหรือว่าจะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะเราวางลิงก์ไว้ให้แล้วเรียบร้อยเนาะคลิกเข้าไปได้เลยวันนี้มาลองเล่นให้ดูนะตอนนี้เราได้กำไรอยู่นะทุกคนไม่ได้ขาดทุนอะไรเลยนะ สามบาทนะลูกคิด เตอร์สามตัวแปดบาท โอ้โหสามร้อยสี่บาททุกคนได้ปลามา แล้วก็ลูกคิดปลาได้เยอะมาก โอ้ไปจ้ะ ปลาได้เยอะมาก แปดบาท โอ้โอเควันนี้พอแค่นี้ดีกว่าเนาะพกทุนมาสองร้อยบาทนะคะบวกไปห้าร้อยสี่บาทก็ได้กำไรไปสามร้อยเนาะก็ได้ใครสนใจอยากเล่นแบบนี้ add ไลน์ได้นะคะที่ลิงก์ใต้คลิปนะคลิกเข้าไปได้เลย ไลน์ แอท เก้าเก้า บี เค เค เนาะฝากช่อง เก้าเก้า บี เค เค ด้วยนะคะเราจะทำคลิปดีๆออกมาให้กับทุกๆคนได้ดูเนาะจะมารีวิวเกมว่ามันเล่นได้จริงนะคะมันโออ่ามันคุ้มค่าที่จะเติมเครดิตเข้ามาเล่นเนาะวันนี้วันนี้เราบวกกำไรไปแล้วเรียบร้อยนะคะกับเกม Fortune Cat เนาะของค่าย gpigaming นะคะ ก็ฝากช่อง เก้าเก้า บี เค เค ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ